สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญจะมาตระเวนดูผักค่ะ แต่วันนี้อากาศไม่ดีเลยค่ะ ฝนไม่ตกก็จริง แต่ลมแรง ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมาก ยายเพ็ญจะมาตระเวนหาผักค่ะ อุ้ยหนาวมากเลย ใส่เสื้อมาน้อยค่ะเพื่อนๆ ผ้ามัดผมก็ ผ้ามัดหัวค่ะ ไม่ได้เอามา โอ้ย โอ้ยสั่น ทรมานจังเลย หนาวมากก็ทรมานค่ะ โอ้ย โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอางี้ใส่ไปก่อน ไม่งั้นใส่หมวกไม่อยู่ โอ้ย หนาวค่ะ มือแข็งไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย หนาว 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 เมื่อวานนี้อากาศดีดี โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่า หมวกจะได้ไม่หลุดเนาะ ผ้าพันคอก็ไม่ได้เอามา ผ้ามัดหูก็ไม่ได้เอามา ไม่คิดว่ามันจะหนาวถึงขนาดนี้ เพราะว่าอากาศเมื่อวานนี้ร้อน ก็ไม่ถึงกับร้อน แต่ก็ร้อนกว่านี้ค่ะ ไปดูยายเพ็ญ ยายเพ็ญจะไป ดู ผักบุ้งฝรั่งว่ามันขึ้นหรือยัง ยายเพ็ญเก็บเมื่อปีที่แล้วนี้ ป่าใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ยายเพ็ญได้ไปดูอีกที่หนึ่ง หน่อมันขึ้นนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ไม่ถึงขนาดนี้ ขนาดนี้ค่ะ <laughs> ลมแรงค่ะเพื่อนๆ ล้ม กล้องล้ม ไป เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> หอบนิดหน่อย <laughs> เพราะว่ามันหนาวค่ะ รีบๆเดิน เดินมันจะได้อุ่นๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผักก็กำลังโผล่ <laughs> เห็นหลายต้นหลายอย่างอยู่ค่ะ อ่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูป่าผักบุ้งของเรานะคะ <laughs> ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ ที่ อุ้ย ยาวแล้ว ยาวแล้ว อู้ ที่นี่ยาวถึงขนาดนี้แล้วเหรอ อุ้ย ตามต้นที่แห้งๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่คือป่าผักบุ้งฝรั่งค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันยาวถึงขนาดนี้ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูค่ะ โอ้โห ยายเพ็ญเตรียมไม้มาเขี่ย เตรียมไม้มาเขี่ย คิดว่าขยะมันคงจะเยอะ แต่ที่ไหนได้ไม่ต้องเขี่ยเลยค่ะ กำลังออกยอด ตื่นเต้นมากๆเลย ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะยายเพ็ญเก็บไม้มาจากทางนู้นนะคะ จะเอามาเขี่ยเพราะว่าคิดว่าขยะมันคงจะเยอะ ที่เป็น ขยะที่มันตายนะคะ ปกติขยะมันจะเยอะ ก็ขยะของต้นของใบของมันเองนั่นเลยจ้ะ <laughs> ทีนี้ไม้นี่ไม่ต้องใช้เลยค่ะเพื่อนๆ ให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ถ่ายตื่นเต้นมากเลย ไม่คิดว่ามันจะยาวถึงขนาดนี้ <laughs> มีความสุข เห็นผักก็มีความสุขค่ะ เข้าป่าเก็บผัก แต่มันหนาวเหลือเกิน อุ้ย หนาว คันหัว <laughs> คันหัวก็เกาไม่ได้ เพราะว่าเอานี้มาคุมฉันหนาวเลย เดี๋ยวจะไปเก็บตรงที่มันนะ ต้นป่าของมันโหเนี่ย ป่าผักบุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ โห เดี๋ยวดูค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากเลย เนี่ยป่าทั้งนั้นเลยค่ะ ป่าเก่ามันต้นมันหนาตึบเลย นี่แหละคือสวนผักบุ้งฝรั่งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญเก็บให้ดูเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากๆ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญจะขออนุญาต ใส่ถุงมือก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนาวและถุงมืออันนี้มันก็ กันความหนาวได้ด้วย <laughs> ไปเก็บกันเลยค่ะ ไปลงไปเลยค่ะเพื่อนๆไป <laughs> ดูค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดูต้นมันสิคะเนี่ย มันยาวถึงขนาดนี้แล้ว โอ้โหดีนะมาเกือบสายนะ กำลังอ่อนๆดีเลยค่ะ นี่ ดูต้นมันสิคะเนี่ยมันกำลังอ่อนๆเกือบยาวแล้วค่ะเพื่อนๆ เกือบยาวแล้วโอ้โหต้นนู้นก็ยาวแล้วนู่นๆยาวแล้ว เกือบมาสาย เอ๊ะวันนี้มันทำไมปีนี้ทำไมผักออกไวจังเลย เดี๋ยวให้ถ่ายดูข้างในค่ะถ่ายดูข้างในค่ะ โอ้โหนี่ ต้นยาวถึงขนาดเนี้ย ไม่รู้เลยนะเนี่ย นี่ต้นยาวถึงขนาดนี้ โอ้โหขึ้นสูงเลยค่ะ แต่ต้นอ่อนๆก็กำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่อนๆนี่มันจะขึ้นมา โหอย่างนี้เก็บมันเลยค่ะ แล้วต้นผักบุ้งนะมันจะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บให้ดู เก็บยังไงให้มัน <laughs> เก็บยังไงให้มัน <laughs> เก็บผักบุ้งให้มันทำยังไง ต้องหักให้มันดังเปาะใช่ไหมคะ นี่ เนี่ย อู้อันนี้มัน นั่น เนี่ย อุ้ย ยังไม่ได้หักเลยมันดังเปาะแล้ว มันหักก่อนเราอีก เนี่ยค่ะ โอ้ย งาม โอ้โห โอ้ย โอ้ยนี่นี่เพื่อน เพื่อนนี่นี่ นี่ มันกรอบจริงๆเลยอ่ะ โอ้ย เข้าไม่ถึง โอ้โหมันใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ โอ้นี่ นี่ลำใหญ่มากเลย ถ้าเกิดว่ามัน เล็กเกินไปมันก็จะ รสจะไม่เปรี้ยวค่ะ ถ้ามันใหญ่อย่างนี้แล้วเนี่ยรสมันจะเปรี้ยว โอ้ยมันกรอบ หน่อเล็กๆอ่ะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ กำลังโผล่ออกจากดินค่ะ นี้ มันจะเล็กไปหรือเปล่าเห็นคนอื่นเขาเก็บเล็กๆนะแต่ยายเพ็ญไม่ชอบที่จะ เก็บไอ้เล็กเกินไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆมันเละค่ะ โดนน้ำร้อนปุ๊บนี่เละเลย ยายเพ็ญชอบที่มันโตๆหน่อย ให้ยาวๆขึ้นมานิดนึง ถึงจะกินดีค่ะคิดว่านะคะ เนี่ยเยอะแยะเลยค่ะที่กำลังขึ้น เต็มเลยค่ะ หน่อเล็กๆเนี่ย ยาวๆอย่างนี้ค่ะยายเพ็ญชอบเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย โหนี่อย่างเงี้ยชอบค่ะ อุ้ยขึ้นทั้งโคนเลย นี่ กำลังดี เนี่ยกำลังดีค่ะนี่ โอ้โหนี่ อุ้ยมันกรอบจริงๆเลย เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บไปฝาก คนไหนเขาชอบ ผักบุ้งเก็บไปฝากเขาด้วย เขาจะเอาไปแกงเทโพ แกงเทโพแกงส้มค่ะ นี่ มันโผล่ขึ้นมา โอ้ย งามจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย อุ้ยอ่อนๆเนี่ยค่ะอ่อนๆกำลังชอนขึ้นมา เอ้ยนี่ อุ้ยดู มันอวบ อวบเนื้อหน้าหนา